안 녕 하 세 요
안 녕 하 세 요
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่นุ้ยจะพามาทำต้มมาม่ากิมจินะคะอร่อยง่ายๆสไตล์เกาหลีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปทำกันนะคะ
ค่ะ
เราไปฟังสาระดีๆ และก็ประโยชน์ดีๆของกิมจิกันก่อนค่ะ
ค่ะ ประโยชน์ดีๆของกิมจิดีต่อสุขภาพนะคะ จะช่วยบำรุงหัวใจค่ะ ดีต่อลำไส้นะคะ แล้วก็ช่วยเผาผลาญค่ะ ทำงานได้ดีของพรีไบโอติกค่ะ
ค่ะ เราไปฟังสาระดีๆกันเสร็จแล้วนะคะ เราไปทำกันเล
ลุยเลยค่ะ
ย ของเราก็จัดเตรียมกันง่ายๆเลยนะคะ ก็จะมีมาม่าเกาหลีค่ะ เราใช้เป็นโอโตกินะคะ ซองเหลืองค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ พริกเกาหลีค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็จะมีโคชูจังนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีขาดไม่ได้เลยก็คือกิมจิค่ะ แล้วก็จะมีหมูหมักค่ะ ค่ะ แล้วก็โอเด้งปลาแผ่นนะคะ ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ สักนิด ค่ะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่โคชูจังลงไปก่อนเลยค่ะ โคชูจังลงไปเลยค่ะ ต่อด้วยผงปรุงรสนะคะ พริกเกาหลีค่ะ คนให้ละลายนะคะ ค่ะ เมื่อคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ เราใส่กิมจิลงไปเลยค่ะ สีสันสวยงาม น่ารับประทานมาก รอให้น้ำเดือดสักหน่อยนะคะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่มาม่าลงไปค่ะ มาม่าที่ร้านเรามีขายนะคะ สนใจทักแชทได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นราคาส่งราคาปลีกเรามีไหมนะคะ ใส่ลงไปเลย รอให้เส้นเราแบบว่าสุกนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้มาม่าเราสุกได้ที่แล้วนะคะ เส้นเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ ต่อไปเราจะใส่หมูลงไปค่ะ
หอมเลยค่ะ
คนทำหอมมาค่ะ <laughs>
ใส่หมูลงไปนะคะ
ค่ะ ใส่หมูลงไป
สูตรนี้อร่อยแน่นะพี่นุ้ย ช่วงนี้ช่วงโควิด
ช่วง นี้ช่วงโควิดเนาะ ทำทานง่ายๆที่บ้านได้เลยนะคะ
มองหาอะไรไม่ได้ก็สั่งกิมจิกับมาม่าเราไปทานที่บ้านได้นะคะ ส่งถึงที่เลยค่ะลูกค้า
ส่งถึงที่เลยใช่ไหมคะ โอ้โหอันนี้น่าทานมากเลยทีนี้
แผ่นใหญ่
ค่ะต่อไปเพิ่มสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าใช่ไหมคะ พริกชี้ฟ้า ว่าแต่ว่าช่วงนี้หมูก็แพงไปเอาหมูมาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อพอดีว่าซื้อมาตั้งแต่3 เดือนที่แล้วค่ะแช่ตู้ไว้ค่ะ รู้ค่ะว่าหมู
มันยังทานได้ใช่ไหมคะ
ยังทานได้ค่ะ ยังทานได้ค่ะยังทานได้
อือหือน่าทานมากเลยค่ะ
เหนียวหนุบ ว้าวตอนนี้หม้อกำลังเดือดได้ที่แล้วค่ะพี่นุ้ยเพราะฉะนั้นเราก็จะปิดไฟแล้วนะคะแล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยกินกันเลยค่ะ แซ่บอีหลีเด้อ นี่ขอโอเด้งนะคะ
จ้ะ
ขอกิมจิ
ค่ะ
พรีไบโอติกประโยชน์ดีๆของกิมจิค่ะ
ค่ะ
ล้างลำไส้ไว้นี่แหละล้างให้หมดเลย
อือฮึ ผิวพรรณจะดูกระจ่างใสนะคะช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ
หมูค่ะ ขอน้ำสักหน่อย
อือฮึ อืม
กินกันเลยนะคะกินแล้วนะ ก่อนจะกินเป่าก่อนค่ะร้อน ฮ้อนค่ะฮ้อน
สรุปว่าเราทำสไตล์เกาหลีหรือว่าสไตล์อีสานบ้านเฮาคะ อืม
ขออีกคำค่ะ
อร่อยละสิ สูตรนี้พี่ทำประจำเลยนะคะน้องรส เป็นไงคะ
อร่อยค่ะอร่อย
อืม
พี่นุ้ยลองทำค่ะอร่อย ค่ะเป็นสรุปอันว่านะคะมาม่าต้มกิมจิเกาหลีค่ะอร่อยเข้ากันได้ดีเลยค่ะและถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจอยากลองต้มแบบเราบ้างก็สามารถสั่งทางเพจเราได้นะคะใต้คอมเมนต์นี้หรือใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะรถกับพี่นุ้ยนะคะก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะลูกค้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะถ้าอยากดูคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะคะ
อย่าลืมสั่งซื้อกันเยอะๆนะคะฮามซามิดาขอบคุณค่ะ
ฮัมซามิดา ขอบคุณค่ะ